ตอนนี้อาสาสมัครทำงานกับทหาร
ทางภาคประชา เอ่อ
ร่วมกับทหาร
ค่ะ
อาสาสมัครเป็นคนที่เข้าไปถึงพื้นที่บ้าน
อืม
รถทหารอาจจะเข้าไปแค่ตรงหน้าปากซอยเพราะน้ำอยู่ได้แค่นั้นแต่เข้าไปดูบ้านในน้ำจะเยอะมากไม่สามารถรถ
อ่า
รถทหารเข้ามาได้แต่ใช้เรือของ อาสาสมัครของมูลที่ต่างๆเข้าไปเอาคนออกมาไปเอาคนเจ็บออกมาแล้วก็ส่งมอบให้กับทหารทหารก็เอาน้ำออกไปข้างนอกเราจะทำงานร่วมกับทหารกับหน่วยทหารอากาศทหารบกทหารเรืออะไรก็แล้วแต่ร่วมกันแต่ผมไม่เคยทำงานร่วมกับรัฐบาล
อืม
ไม่เคยทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของสปภ ผมเคยขอน้ำไปเคยขอข้าวสารอาหารแห้งไป
เอ่อที่เป็นกรณีศึกษาใช่ไหมคะ
รับปากแล้วก็ไม่ให้ผมผมรู้สึกว่าผมไม่มันมันไม่ใช่อ่ะ เขากลัวว่า สิ่งที่เขาให้เรามาเนี่ยมันไม่มีผลประโยชน์กับเขา
อืม
ผลประโยชน์กับเขาคือก็คือ เขาต้องให้รู้ว่า เป็นของเขาเป็นของคนนั้นนายคนนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อืม
มันเป็นของประชาชนซึ่งบริจาคให้กับทางนี้มาโดยผ่านให้เอาเนี่ยทางเนี้ยไปมอบให้กับประชาชนที่เดือดร้อนแต่ทางนี้กลับรับไว้แล้วก็เอามาเป็นของของคนใดคนหนึ่งในตรงนั้น
อืม
บางคนบอกว่ามาเปลี่ยน เอาไปใส่ชื่อของตัวเองในถุงของตัวเองเอาของไปใส่ชื่อนี่คือเรื่องจริง
เป็นที่เป็นข่าวอยู่ใช่ไหม ซึ่งคุณบินเห็นกับตา
ไอ้ผมนะเห็นกระดาษลูกน้องผมเนี่ยถ่ายรูปมาหมด
อ่า
ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้จริงๆแล้วตอนที่ผมขอห้องน้ำไปบอกเนี่ยว่าต้องการบอกว่าห้องน้ำไม่ได้จัดจ่ายหมดแล้วไม่มีแล้วในดอนเมืองหมด ทุกสิ่งอย่างน้ำเนื้อมก็ไม่มีแต่พอน้ำเข้าถึง ดอนเมืองไปไงครับห้องน้ำลอยเป็นกระเกลื่อนกระจาย
อืม
ลอยฟ่องไปหมดแล้วเรียกเราให้ไปเอาห้องน้ำออกมา เพื่อไม่ให้นักข่าวเขาไปเห็นว่าห้องน้ำมีห้องน้ำอยู่
แล้วไปเอาไหม
เราก็ต้องไปเอามาตอนเที่ยงเพราะว่าห้องน้ำมันสำคัญ เราจะหยิงก็ไม่ได้ เราก็ต้องไปเอามา ผมขอน้ำไป
นอกจากห้องน้ำอ่า
ขอข้าวสารอาหารแห้งไป แล้วขอห้องน้ำไป รับปากอย่างดี
ทำไมเขาถึงไม่ให้อะเขาให้เหตุผล
เขาก็เขาไม่เขาเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่ที่กองเห็นเห็นอยู่ที่เยอะๆเนี่ยมันเป็นออกทุกวัน
อืม
ออกทุกวัน ที่เห็นแน่ที่คุณเห็นเอ่อคุณบินเห็นน่ะเป็นของใหม่ที่จะจัดมาจัดตั้งผมเลยนึกถามว่า มันจัดตั้งได้ได้เหมือนกันทุกวันอย่างนั้นเลยเหรอ เขาบอกนะจัดใหม่ทุกวันนะอย่างนั้นนะแต่เหมือนกันทุกวันเลยที่จัดใหม่อย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอาโอเค ถ้าคุณทำงานอย่างนี้ไม่มีไม่ไม่เห็นแก่ส่วนรวมเห็นแก่ส่วนตัวส่วนตนเพื่อจะเอาประโยชน์ตัวเองก็ไม่เป็นไรนั่นคือการทำงานไม่เห็นแก่ประชาชนเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวมของพวกพวกพ้องตัวเอง
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่